Soft Power ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
ถ้าพูดถึงหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทย หลายคนอาจจะนึกถึงอุตสาหกรรมใหญ่ๆ การส่งออกหรือว่าการท่องเที่ยว สิ่งหนึ่งที่ขับเคลื่อนประเทศอย่างเงียบๆ และทรงพลังนั่นก็คือ Soft Power และภาพที่เป็นตัวแทนของ Soft Power ไทย ถ้าจะไม่พูดถึงเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือตลาดนัดสวนจตุจักร ตลาดนัดสวนจตุจักรเป็น Soft Power ยังไง มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ นี่ตลาดนัดจตุจักรเสาร์อาทิตย์คนมักมาช้อปปิ้งผ่อนคลาย ขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถเมล์ก็ง่าย ต่างชาติหรือคนไทยมาเยือน หนึ่งแสนคนต่อวัน เป็น Soft Power ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เงินสะพัดมากมายของขายแบบครบครัน รวมเอกลักษณ์ไทยผ่านงานสินค้าสร้างสรรค์ทั่วโลกยอมรับกันนี่คือจุดหมายต้องมา มีงานเสื้อผ้าออกแบบกลิ่นอายไทย ของฝากมากมายผ่านอัตลักษณ์อันล้ำค่ายาดมพวงกุญแจสบู่หรือตุ๊กตา นี่คือภูมิปัญญาผ่านงานศิลป์แปลเป็นเงิน กระเป๋ารองเท้า Made in Thailand ทำถึง งานจักสานสวยตราตรึงงานเซรามิกก็ดูเพลิน น้ำมันหอมละเหยสปาไทยไม่ควรเมิน มีซอยตรอกให้เดินช็อปได้แบบเพลินใจ มาจตุจักรทั้งทีของดีต้องอาหาร อาหารคาวอาหารหวานหรือว่าผลไม้ส้มตำก๋วยเตี๋ยวเรือของทอดก๋วยเตี๋ยวไก่ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรดับกระหายคลายร้อนดี บอกแล้วจตุจักรคือศูนย์รวม Soft Power เดินซอยไหนก็เจออัตลักษณ์ไทยได้ทุกที่ รวมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแฟชั่นก็มี นี่นะสิของดีขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย จตุจักรจึงไม่ใช่แค่ตลาด แต่เป็นพลังอ่อนโยนที่ทรงพลัง ถ้าเปรียบเสมือนกับพิพิธภัณฑ์ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต มีลมหายใจและการเติบโตในทุกตรอกซอกซอย
ตลาดนัดจตุจักร Soft Power ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย